สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกันนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ มามารีวิวให้ มารีวิวพระให้ เอฟ ซี พี่ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ นะครับวันนี้หยุดงานหนึ่งวันนะครับผมก็ ถือโอกาสมาทำคลิปนะครับตอนกลางวันนะครับผมนะก็ จะสว่างหน่อยนะครับจะชัดเจนนะ นะครับ สว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับผมนะ ฉากหลังนี่สีแดงนะครับผมนะแต่ว่า ใน ในคลิปในกล้องนี่คือจะออกสีชมพูนะครับออกสีชมพูหน่อยนะแต่ว่ามันจะเป็นสีแดงนะครับผม นะฉากสีแดงเลยนะ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ผมเอารุ่น รุ่นนี้มา รีวิวให้ พี่ๆได้รับชมก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับรุ่น เอารุ่นนี้เลยครับผมนะล่าสุดเลยกระแสร้อนแรงนะครับ นะเจริญพรกลางหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนะ ก็ ออกปีปีที่แล้วนะครับนะหกสี่นะครับก็ ประมาณ จะสิ้นปีนะครับจะสิ้นปีหกสี่นะก็ พระออกนะครับให้เช่าบูชากันนะครับผม นะ ก็แค่ผ่านมา ไม่ไม่กี่วันเองนะครับผ่านมาไม่กี่วันเองนะครับ นะ ผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวเองนะครับก็ เข้าปีหกห้านะครับ นะรุ่นนี้เลยครับเจริญพรกลางนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม จัดสร้างโดยคุณป่องสุพรรณนะครับ นะป่องสุพรรณการันตีนะครับผม พระดีพระสวยนะครับพระนิยมนะครับ อนาคต หายากนะครับนะรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวมาเปิด ดูกันเลยดีกว่านะครับ นะอันนี้ เป็นเนื้อ ทองแดงมันปูนะครับแบบเต็มองค์นะครับผมนะขอบธรรมดานะฮะ นะมีขอบธรรมดาขอบป้องอ้อยนะครับแล้วก็มีแบบเต็มองค์แล้วก็ ครึ่งองค์นะครับก็ อันนี้ ผมทำคลิปไปแล้วที่ที่ผ่านมาย้อนกลับไปดูได้นะครับก็เป็นคลิปแบบรวมๆนะครับผม ไม่ได้เจาะลึกอะไรนะ แต่ว่าอันนี้จะมาเจาะลึกนะครับข้อมูลนะครับผม นะแต่ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านก็ ที่เล่นหลวงพระนะครับสะสมพระก็ต้องมีอยู่แล้วนะแล้วก็รู้ รู้อยู่แล้วนะครับว่า ใครเป็นผู้สร้างนะครับผมนะแล้วก็วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ นะ วัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับปลุกเสกด้วยตัวของท่านเองนะ นะในยุคนี้นะครับ นะขอบอันนี้แบบเต็มองค์นะอันนี้แบบครึ่งองค์นะ ปากกานี้ได้มาองค์หนึ่งนะ แบบครึ่งองค์นะครับขอบป้องอ้อยด้วยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวแยกก่อนนะครับผม นะให้ดูกันชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับตอนกลางวันนะครับเห็นชัดเจนนะครับ นะ ปกติก็ทำงานก็ไม่มีเวลานะต้องมาทำคลิปช่วงเย็นๆนะตอนเลิกงานนะครับก็จะ อ่า มืดๆหน่อยสลัวๆหน่อยนะครับไม่ได้ไม่ได้มีไฟเร่งแสงสว่างนะครับ นะเดี๋ยวว่าจะซื้อไฟอยู่ครับนะว่าจะซื้อไฟไลฟ์ อ่าไลฟ์สดไลฟ์พระอยู่นะครับ ซื้อซื้ออ่าเป็นเป็นหลอดไฟที่ว่าทำเกี่ยวกับคลิปนะครับผมนะ นะจะมีนะครับหลอดไฟกลมๆนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นทอง ทองแดงนะครับ ทองแดงหน้ากากหน้ากากอ่า นะทองแดงหน้ากาก ทองเหลืองนะครับ ของขอบป้องง่อยนะครับผมอันนี้เป็น มันปูนะครับมันปูนะครับทองแดงมันปูนะฮะ ขอบป้องอ้อยนะครับ นะ นะครับ สวยงามนะครับผม นะเอาเอาองค์นี้มาติดติดกันดีกว่านะครับ นะ แบบ นะครับ ทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้ากับ อ่าเนื้ออัปปาก้า นะครับ นะเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับผมให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน แบบจะๆนะครับเต็มเต็มตาแบบนี้เลยนะครับ นะขยับกล้องเข้ามาหน่อยนะ เห็นนะครับผมชัดเจนนะ นะครับ สวยงามนะครับผมสวยงามนะรุ่นนี้นะฮะ <coughs> ก็มาดูรายการนะครับผมใบรายการนะฮะ เจริญพรกลางนะผมนะ หลวงพ่อพัดนะครับ รุ่นเนื้อในลังก็การันตีอยู่แล้วอ่าหนึ่งร้อยลุ้นนะครับผมนะ มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินลงยาสีแดงอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะโซนโซนเนื้อเงินนะครับผม โซนเนื้ออ่าโซนเนื้อเงินหนึ่งนะครับโซนนวะสี่นะครับผมนะโซนอัปปาก้าสิบห้านะครับ โซนทองเหลืองยี่สิบสามนะครับ โซน ทองสัตตะนะครับ เนื้อทองสัตตะยี่สิบห้านะครับ โซนทองแดงสามสิบนะครับ นะแต่ละแต่ละโซนนะครับก็ประกอบไปด้วย งานลงยานะครับผมนะ ประกอบไปด้วยงานลงยานะครับงาน ป่าปากสลุนะครับ นะแล้วก็ งานงานหน้ากากนะครับ แล้วก็มีแบบมีไม่ตัดปีกด้วยนะครับผมมีไม่ตัดปีกนะครับหลังเรียบด้วยนะฮะ มีไม่ตัดปีกแล้วก็มีแบบหลังเรียบนะครับ แล้วก็ มีมีมีลูกเล่นนะครับมีลูกเล่นอยู่นะครับผมนะ ไม่ตัดปีกหลังเรียบนะลงยานะครับปากสลุนะครับ นะครับ แบบครึ่งองค์เต็มองค์นะครับขอบป้องอ้อยขอบธรรมดานะครับ นะ ฮะ แล้วก็มีอ่า สมนาคุณนะครับสมนาคุณแบบพิเศษนะครับมีสามเนื้อนะครับผมนะมีเนื้อเงินลงยาลง มีเนื้อเงินลงยาจีวรเหลืองนะครับแล้วก็มี เนื้อชุบทองโบราณนะครับผมแล้วก็มีเนื้อสามกษัตริย์นะครับ อันนี้เป็นแบบสมนาคุณพิเศษนะครับผมนะ วัตถุประสงค์ก็ วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างนะครับ นะ ก็บอกว่าอย่างชัดเจนนะครับผมรุ่นนี้นะ มอบให้กับกองทุนนะครับการการ กองทุนก่อสร้างอาคารนิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารัฐนะครับ งบประมาณจำนวนสิบสองล้านนะผมมอบสิบสองล้านให้กับโรงพยาบาลนะแล้วก็ กองทุนสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อพัดนะครับผม นะ รูปเหมือนหลวงพ่อพัดองค์ใหญ่ๆที่อยู่หน้าวัดนะครับที่ใครไป ไปเที่ยววัดห้วยด้วนก็จะเห็นนะ สูงประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เมตรนะครับ นะงบประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับผมนะในการ อ มอบในครั้งนี้นะมอบ สมทบทุนนะครับการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับผม แล้วก็ มอบให้กับกองทุนก่อสร้างอาคาร พิพิธภัณฑ์นะครับหลวงพ่อพัดนะครับผม งบประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับ นะสิบห้าล้านบาทรวมแล้วทั้งหมดนะครับสี่สิบสองล้านบาทนะครับเยอะมากนะครับ นะสำหรับรุ่นนี้นะฮะวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับเด่นนะครับ แล้วก็ สมทบทุนนะครับหลาย หลายอย่างนะครับผมนะ วัตถุประสงค์ดีมากนะฮะวัตถุประสงค์ดีมากนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผม พิธีปลุกเสกก็ยิ่งใหญ่นะ ผู้สร้างก็เป็นที่รู้จักนะครับผมก็ อยากจะให้ช่องหาเก็บไว้กันนะครับสำหรับรุ่นเจริญพรกลางนี้นะฮะ นะเป็นเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะเจริญพรนะครับนะเจริญพรกลางนะฮะ สวยงามนะครับผมนะ โอ้สมทบทุนนี่เยอะนะครับเยอะนะ นะครับ เยอะมากนะครับหลายหลายหลายสิบล้านนะสี่สิบสองล้านด้วยนะครับนะทั้งหมดเป็นดำริของหลวงพ่อพัดทั้งหมดนะครับผมนะ เป็นเป็นพระราชดำริของหลวงพ่อพัดทั้งหมดนะครับ ในการจัดสร้างนะครับผมนะ ในการจัดสร้างรุ่นนี้นะฮะ นะนี้ก็เป็นรายการนะครับ ดำริหลวงพ่อพัดนะครับ นะ สวยงามนะครับผม สวยสวยระดับโลกนะครับสวยงามระดับโลกเลยนะครับรุ่นนี้นะ นะครับ นะเอาปากกานะครับ เนื้อบนบนเลยนะครับนะ นะครับแล้วก็ ตรงเดี๋ยวมาส่องดูนะตรงสังกตินี่ก็จะ ตอกว่าเจริญพรนะครับ นะตัวส่องก่อนนะส่องความสวยงามนะ มาดูความสวยงามกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะคล้ายๆเจริญพรบนเจริญพรล่างครับก็จะมีแบบนี้ครับเหรียญนะฮะ หลวงพ่อพัดนะครับผมนะใบหน้าหลวงพ่อนะดูนะฮะ นะ นะครับ สวยงามนะครับผมนะ ใบหน้านะครับดวงตานะชัดเจนนะ ผิวเหรียญนะครับ นี่ขอบต้องอ้อยนะครับผม นะ เจริญพรนะครับตรงสังกตินะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญอื่นนะว่าจะมีเหมือนกันไหมนะ ด้านล่างเขียนว่าปุญญากาโมนะ หลวงพ่อพัดนะครับ ยันนะครับผมยันมียันนะ สวยงามนะครับผม เหรียญสวยงามนะครับคมชัดนะครับตัวหนังสือนะครับ รหัสโค้ด สี่สองเก้าสามนะครับผมรหัสโค้ดนะ รหัสโค้ดสี่สี่สองเก้าสามนะ อ่าห้าสองนะครับผม ห้าสองเก้าสามนะฮะรหัสโค้ดนะครับผมสี่หลักนะครับ นะออกหกหกสี่นะครับผม ก็ออกปลายเดือนเลยนะครับจะหมดจะหมดปี หกสี่เลยนะครับผมนะธันวาเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ สวยงามนะครับเหรียญนี้ก็ทองแดงลมดำหน้ากากอัลปาก้าก็สวยมากครับองค์นี้ก็สวยมากครับ ดูครับความคมชัดของใบหน้าหลวงพ่อครับ เหรียญยังกับมีชีวิตนะครับผมนะ อันนี้งานหน้ากากอัลปาก้านะอันนี้มีเจริญพรนะครับตอกตรงนี้นะครับผม นะตรงสังกตินะ นะสวยงามนะครับผมสวยงามนะ อันนี้ก็เป็น เลขอะไรไม่รู้ครับเป็น อ่า นะครับ เป็นยันนะครับผมเป็นยันนะครับตรงนี้นะยันนะ อักขระเลขยันนะครับผม นะครับ รอดอนะครับผม ตอกว่ารอเรือดอเด็กนะครับ นะน่าจะทองแดงลมดำนะผมรอดอนะ ออ่างนะผม นะหน้ากากอัปปาก้านะครับผมนะออ่างนะตอกออ่างนะ ทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้านะครับผมนะยันนะครับผม อันนี้ก็ ทอทงทอทหารนะครับวัดทานทหารนะครับผมนะ วัดทานทหารนะ ตอกได้ชัดเจนนะครับผมชัดเจนสวยงามนะครับยันนะครับคมชัดนะครับอักขระเลขยันนะตัวหนังสือนะฮะ เมตตามหานิยมนะครับผม โอ้เหรียญนี่มี นะชื่อนี่ก็เป็นมงคลดีมากนะครับผม ตอกอักขระนะครับ นะเลขเลขนี่ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะไอเลขโค้ดนะครับ นะเพราะว่าเอา เขากระดาษตรงนี้มาบังไว้นะครับผม นะครับ นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเลขสองนะมีสองนะ ไม่รู้ว่าเลขมีกี่หลักนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เหรียญนี้นี่ต้องบอกไว้เลยว่าสวยงามนะครับผม นะรุ่นนี้นะฮะ อ๋อเลขก็สี่หลักนะครับผม หนึ่งสองสองสามนะฮะ เลขหนึ่งหนึ่งสองสองสามนะครับเลขโค้ดนะฮะ ก็ สวยงามแบบนี้เลยนะฮะ นะสวยงามระดับโลกนะครับผมนะ เหรียญนี้รุ่นนี้นี่ประกวดได้เลยนะประกวดในงานประกวดนี่ ในรางวัลที่หนึ่งแน่นอนนะฮะ อันดับหนึ่งแล้วต้องเหรียญนี้เลยนะครับรุ่นนี้เลยนะครับผมผมปิดมาก็ทองแดงมันปูก็สองเหรียญนะครับนะ สวยงามนะ แบบเต็มองค์นะครับ ก็ทุกเหรียญจะมี เจริญพรนะครับตอกเจริญพรนะครับผมนะเป็น เป็นที่สังเกตนะเป็นที่จุด จุดขายเลยนะครับผมนะจุดขายเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะเนี่ยอักขระเลขยันต์เนี่ยล้อมรอบเนี่ยคมชัดเจนนะครับผมนะ นะ นะดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะเผื่ออนาคตวันข้างหน้านะผมว่ามีมีงานแน่นอนนะมีงานเก๊มาแน่นอนนะ นะต้องดู นะดูของจริงแบบนี้ไปนะครับผมนะอนาคตใครที่ย้อนกลับมาดูคลิปนะครับก็จะจะได้เปรียบเทียบได้นะครับผมนะว่าของจริงเป็นแบบนี้นะของปลอมจะเป็น ยังไงนะผมว่าผมเชื่อได้เลยว่า สู้ของจริงแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะเพราะเพราะว่าของจริงนี่คือคมชัดสวยงามนะฮะ นะ นี่ตอกยันนะครับผม นะยันอะไรก็ยัน นะ นะ เนี่ยตอกยันนะครับผม นะ นี่ครับข้างหน้าก็จะเขียนเป็นเลขยันนะเป็น อ่าน่าจะเขียนว่าปุญปุญญากาโมนะครับผมด้านล่างนะแต่เป็นเป็นยันนะครับผมนะอักขระเลขยันนะ นะครับ นะเพราะว่าแบบสังเกตว่าแบบ ครึ่งองค์เนี่ยจะเป็นอักขระเลขยันต์นะแล้ว แบบเต็มเอ่อแบบแบบเต็มองค์เนี่ยเป็นอักขระนะครับ ล้อมรอบนะครับแต่แบบครึ่งองค์นี่จะเป็นตัวหนังสือไทยเลยนะครับผม นะเป็นตัวหนังสือไทยเลยครับ นี่ตอกตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ นะจุดเด่นคือว่า ตอกตัวนี้นะครับตัวอะไรครับ นะมะอาอุนะครับมะอามะอาอุนะครับ ตอกมะอาอาอุนะครับก็ไม่รู้ว่า เป็นตัวไหนนะครับผม แต่ไม่ใช่ตัวนะแน่นอนนะมะอาอุนะ คาถานะคาถานะ เป็นคาถานะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้รู้สึกว่าตอกด้านล่างครับนะเหรียญนี้ตอกด้านล่างครับ แต่ว่าอักขระเหมือนกันนะตอกเหมือนกันนะครับ ตอกตอกด้านล่างนะ สวยงามนะงานหน้ากากก็สวยโอ้โห มันปูนะ ดูแบบแบบ สีนี่สวยเลยครับ ทองเหลืองนะครับ สวยงามนะตอกเจริญพร นะแล้วก็มี อักขระตรงนี้นะครับสังกตินะครับด้านล่างของเจริญด้านล่าง ด้านล่างเจริญพรนะครับผม ตอกอย่างชัดเจนนะครับ นะบางเหรียญก็ไม่มีตอกนะผมแล้วแต่บางเนื้อนะผมว่านะ แต่ว่าตอกเจริญพรที่สังคติทุกองค์นะครับที่ผมเห็นมานะ นะครับ ตอกเจริญพรที่สังคติทุกองค์นะแต่ว่าเป็นที่ว่าเนื้อทองเหลืองเนี่ยจะมี อักขระอยู่ตรงด้านล่างนะครับเหรียญนี้นะฮะเนื้อนี้นะเนี่ยผมว่า อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นเลยนะ นะครับ นะจุดจุดสังเกตนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจริญพรกลางนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนะ การันตีโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับผมเนาะ จัดพิธีใหญ่พิธีดีนะครับนะแล้วก็เจตนานี่ชัดเจนนะ เจตนายิ่งใหญ่นะได้เช่าบูชาก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะหลายๆรุ่นเหมือนกันนะครับนะ นะสมทบทุนนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาดูนะครับชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง Big Survey ด้วยนะครับ นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจนะฮะกดติดตามนะคอยดูมา เก็บทุกคลิปนะครับผมนะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมนะ นะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง ติดตามมาช่องอื่นๆด้วยนะครับนะผม เอาเอาลงนะครับผมเอาลงที่ใต้คลิปนะครับผมนะ มีช่องทางการติดต่อหลายที่นะครับเป็นเพจนะครับเพจบิ๊กล่ำซำนะฮะ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์นะใครที่สนใจพระเครื่องนะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมนะมีเยอะนะครับมีเยอะนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ